ไหนอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับถ่ายแล้ว
อืม
ครับ
อืม
เราจะไปกันแล้วครับ
อยู่บ้านหนึ่งคุงครับ จะไปไหนเอ่ย
ไป ร้าน กุ้งเผาทองชุบ
กินก่อน
อืม ไม่วายเยอะนี่หว่าวายนี่
แต่มันจะช้าช้ากว่าของจริงหน่อย
เออเออ
กล้องมันเป็นโค้งๆใช่ปะ
เออมันเลยมันวาย
แต่เราจะยก
เดี๋ยวถ่ายรถ
แบบว่ามันไม่เกี่ยว
ถ่ายรถก่อนเดี๋ยวก่อนดูอะไรสองด้วย <laughs> นี่มือกล้อง
เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จแป๊บนึงมันดีเลยอยู่มาแล้วอ่ะมาแล้ว
<laughs> บอกให้นะบอกให้นะ
เออนี่เอาตามไปตามเนี่ยตามอีกหน่อยตามอีกหน่อย เออไปคว่ำหัวหน่อยคว่ำหัวลงหน่อย เออเอาวนรอบวนรอบ
โปรดิวเซอร์นู่นนะนี่มือกล้องไอ้นี่
เอายกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยเงยหน้าหน่อยเออ
นี่เป็นผู้กำกับ
เราเป็นผู้กินจับ คว่ำหัวลงหน่อยคว่ำหัวลงหน่อย มันจะช้าก่อนกันนิดนึง วนรอบนึง
เห็นนะเห็นแซมไรเดอร์ป่ะ
โอ้โห
ฮะ
เห็น NRC Limited Edition
อืม
โปรแกรมใช้ยากอีก
เดี๋ยวยังไม่เห็นยังไม่เห็นมันช้า เอาก็พลิก ไปร้านหน่อยไปร้าน
เดี๋ยวมาไปร้าน
ข้างบนไงจะเห็นไหมเนี่ย
นี่ เห็นปะ
N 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 อะไรวะ
AN
A N คอมพิวเตอร์
เอ้ย
แค่จบการถ่ายด้วยหน้าตัวเองบ๊ายบาย